สารปรุงแต่งอาหารที่เป็นส่วนสำคัญในการทำครีมเทียมก็คือสาร emulsifier ว่าแต่สาร emulsifier นี้คือสารอะไรกัน การขจัดคราบน้ำมันออกจากชายฝั่งทะเลในตอนนี้มีการโรยสาร emulsifier ลงไป
ที่ชายฝั่งทะเลที่ถูกทำลายเนื่องจากน้ำมันที่รั่วไหลจากเรือบรรทุกน้ำมัน ตอนนี้ได้รับการโปรยสาร emulsifier แล้วครับ
สาร emulsifier ที่ถูกใช้ในการกำจัดคราบน้ำมันนี้มีรายงานว่าเป็นอันตรายต่อระบบนิเวศมากกว่าน้ำมันซะอีกค่ะ
จากการทดลองเลี้ยงปลาในน้ำเปื้อนน้ำมันที่โรยสาร emulsifier ลงไป พบว่าปลาตายทั้งหมดครับ
สาร emulsifier เป็นสารเคมีที่ถูกใช้ในการกำจัดคราบน้ำมันเมื่อครั้งเกิดเหตุการณ์เรือบรรทุกน้ำมันรั่วบริเวณชายฝั่งทะเลเกาหลี emulsifier เรามาดูความสามารถของมันกันดีกว่าครับ น้ำกับน้ำมันจะไม่สามารถผสมกันได้เนื่องจากความหนาแน่นต่างกันแต่ถ้าใส่สาร emulsifier ลงไปแล้วจะเป็นอย่างไร เราจะทำการคนไปเรื่อยๆเป็นเวลาสิบนาที พอน้ำกับน้ำมันผสมเข้ากันได้แล้วก็มีลักษณะไม่แตกต่างจากนมเลย สาร emulsifier นี้เป็นสารเคมีสังเคราะห์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกใช้กันอย่างแพร่หลายทั้งภาคอุตสาหกรรมและอาหาร สาร emulsifier มีหลายชนิดและบางครั้งก็มีการนำสาร emulsifier ต่างชนิดมาผสมกันด้วย ชนิดของสาร emulsifier หลากหลายพอๆกับลักษณะการใช้ของมัน ถ้าบริโภคสาร emulsifier ที่ใส่ลงไปในอาหารเข้าไปมากๆจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่ ถ้าบริโภคสาร emulsifier ที่ใส่ลงไปในอาหารเข้าไปมากๆจะเกิดปัญหาอะไรขึ้นกันแน่
อ่ามันจะเร่งการดูดซึมสารเคมีต่างๆในน้ำนะครับ ถ้าหากว่าในอาหารที่เรากินเข้าไปนั้นมีส่วนประกอบที่เป็นอันตรายอยู่เนี่ย สารนี้ก็จะทำหน้าที่ในการเร่งให้ส่วนประกอบนั้นถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีขึ้นนะครับ ความจริงแล้วตัวสาร emulsifier เองไม่มีอันตรายใดๆนะครับ แต่มีความเป็นไปได้ที่จะส่งผลเสียต่อร่างกายในทางอ้อมค่อนข้างสูงครับ
ในเครื่องสำอางก็มีสาร emulsifier เช่นเดียวกัน ตอนนี้เรากำลังทาสาร emulsifier ลงไปบนผิวอยู่นะครับ นอกจากนี้ในอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้ก็มีสาร emulsifier ผสมอยู่ แม้แต่ในเต้าหู้ก็ยังมีกรดไขมันกลุ่มกลีเซอรอลเอสเตอร์ซึ่งเป็นสาร emulsifier อย่างหนึ่งผสมอยู่ ไม่เพียงเท่านี้ ในขนมที่เด็กๆชอบกินกันมากก็มีสาร emulsifier อย่างเช่นไอศกรีม ลองดูในฉลากกันหน่อยดีไหม มีสาร emulsifier ผสมอยู่จริงๆด้วย เราลองมาทำไอศครีมที่ใส่สาร emulsifier ซึ่งทำให้น้ำผสมกับน้ำมันได้ลงไป สารนี้จะทำให้ความเหนียวหนืดของไอศครีมเพิ่มขึ้น จึงละลายช้าลง ผิวหน้าของไอศครีมธรรมชาติที่ไม่ใส่สารปรุงแต่งอาหารใดๆจะขรุขระไม่ราบเรียบ ส่วนไอศครีมที่ใส่สารปรุงแต่งอาหารนั้นผิวหน้าจะราบเรียบเพราะส่วนผสมต่างๆเข้ากันได้ดี ไอศครีมแปรรูปที่ดูน่ากินกว่า แต่ทำไมถึงได้แตกต่างกันถึงขนาดนี้ล่ะครับ
ในกรณีที่ใส่สาร emulsifier ลงไป เราไม่จำเป็นที่จะต้องนำมันออกมาคนเพื่อเพิ่มความนุ่มนะคะ เอ่อ มันเข้าไปยังไงมันก็จะออกมาอย่างนั้นเลย แต่ว่าไอศครีมแบบที่ไม่ใส่สารปรุงแต่ง เราจะต้องเอาออกมาคนด้วยส้อมเพื่อให้อากาศแทรกเข้าไปอยู่ในตัวไอศครีม ไอศครีมจะได้นุ่ม ดังนั้นไอศครีมที่ใส่สาร emulsifier จึงดูน่ากินกว่าค่ะ